นะเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ เมื่อนี้ผมสิมาแบ่งปันเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ในการถอด เขาสิเอิ้นว่าอิหยังนะครับ ขาตั้ง ระยะความสั้นความยาวของก้อนเฟืองครับ เฮาสิคายหม่องนี้บ่ได้เด้ครับ ติดครับนี่หมุนบ่ได้ครับหมุนตามครับ ติดแล้วทางนี้ สิสอดประแจเข้าไปล็อกก็บ่ได้ครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือพี่ครับ ถอดชุดตัวนี้ออก มันสิมีสลักคัดอยู่ครับนี่ ดึงตัวนี้ออก แต่ว่าก่อนสิดึงครับ มันสิมีสปริงตัวหนึ่งอยู่ เฮาก็ต้องย่านตัวนี้ขึ้นไปครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับอันนี้ถ้าเราอยากให้มันอยู่ระดับเก่าเฮาก็เบิ่งไปครับ ผมถ่ายรูปไว้ครับ จักเกลียวจักเกลียวครับเผื่อพลาดนี่ครับ ถ่ายรูปไว้เรียบร้อยครับ จากนั้นเฮาก็คาย เพื่อให้สปริงมันย่านไปแล้วก็ดึงก็ได้ครับง่ายๆ คร่าวๆประมาณนี้ครับ แบ่งปันเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการถอด สิเอาออกมาแต่งครับนี่ เบิ่งแล้วต้องเอาไปแต่งก่อนครับ หาวิธีแต่งก่อน เบอร์ 19 ครับ นี่ครับ งานนี่ครับให้สปริงมันย่าน เอากระจือระดับไว้ครับ ได้ถ่ายรูปไว้แล้วครับ กันไว้ก่อน บางอย่างก็ถ้าบ่มั่นใจครับในการถอด เฮาก็ถ่ายรูปไว้ครับ มันจังสิบ่พลาด มาลบเนาะบัดนี้ ถอดออกไปแต่งก่อนครับ คีมก็คีมจำเป็น ลืมบ่ได้คีมตัวนั้นมาครับ เราต้องไปคีมหนีบลวดไปซั่นครับ มันจั่งสิมีแฮงหนีบ อันนี้เป็นคีมทางแต่ว่ามันหักแล้ว มันก็เลยกลายเป็นคีมแบบนี้